อ่ะซอยกันอยู่อ่ะ ช่วยกันเข็น
อะไร
พี่จูเพิ่นซอยเก็บ
อะไรคุณแม่
พี่จูจะช่วยเข็นด้วยดูสิ
โอ้ย อะไร
ก่อนไปชมความน่ารักฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ลงมาลงมา
พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ
โอ้ย
สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนและผู้ติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้ค่ะ
โอ้ย โอ้ย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เช้านี้พ่อควานทำความสะอาดตัวป่วนดูสิ
โอ้ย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 
แม่ธันวาจะช่วยเก็บด้วย แม่ธันวาเข็นรถให้พ่อจ๋าเลย โอ้ยรอเข็นรถให้ค่ะ รอขยับรถให้พ่อ
อ่ะเก็บมาเก็บหมดมาเก็บมานี่
เข็นรถให้พ่อแล้ว
เก็บมาแล้วมา เก็บมาเก็บมาเก็บมา
<laughs>
เก็บมาป่ะเออเก็บมาเก็บมา เก็บมาเร็ว
อยู่ไล่ใด
อยู่มาป่ะอยู่มาป่ะ เก็บมาน่ะเก็บมา
สิไปเข็นหล่อเอา
เอา ไหลอีกแล้ว
ตก หันมอง
ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ครับเอาเก็บมา โอ้ย คนเก็บคนจีเท่เนาะโอ้ ไม่เอานะทีนี้ไม่เอานะ แม่ไม่เอานะคุณแม่ อุ้ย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 
อืม
อุ้ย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 
ทางผุนกับกวน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทางนี้กับซอยอยู่เออ้
โอ
คุณแม่ธันวาจะช่วยเข็น เขาสิซอยเข็นเอาทางอยู่ให้เขา
เห็น
เนาะอีซอยคนซอยบ่มักอีก สิซอยคันนำนั่นคันหล่อออก
โอ้ยแม่โอ้ยนะครับ โอ้ย คุณแม่
คุณแม่จะเท
คุณแม่จะไปเทครับเดี๋ยวคุณแม่ จะไปเทครับคุณแม่ โอ้ย อะไรอะไร
ออกไปเดี๋ยวคุณแม่จะทำเอง
อะไร อะไร อะไรคุณแม่ โอ้ยเนาะ
เจยออกไว้เจย จูเพิ่นซอยเก็บ
อะไรคุณแม่
พี่จูจะช่วยเข็นด้วยดูสิ
โอ้ย อะไร โอ้ย คนที่เก็บทำความสะอาดให้เนี่ย
สิเก็บเอง
เก็บมาเก็บเบิ้ง
ฮะ เพิ่นสิเก็บเองหมดเลยนี่ เอาแบกลง <laughs> อยากหยอกเด้อ แม่เพิ่นก็อยากหยอกคือกันเด้
โอ้ย
ว้าย
มือ
ทางนี้เห็นรถ
ดูเอามือ
พี่จูสงสัยล้อรถอยู่ จูเนียร์สงสัยล้อนั่นล่ะ
อันนี้จะอาบเต็มนะครับอันนี้พอรอยนะ
<laughs>
โอ้ย จะเก็บขี้เก็บเองไหม เก็บแล้วเก็บ เอาเก็บอ่ะ เอาเก็บเลย เก็บอ่ะ
ทางนี้เพิ่นซอยอยู่รถเนาะ
ไปคือได้ไป ได้
ว้าย
ออกที่
ทางนี้ซอยกลือหรือซอยกวนนี่ <laughs> ทางนี้สิไขล้อออก เออนั่น ไขล้อออกเลย
ดูฟาง ดูฟาง
สร้างจู โอ้เพิ่นตั้งดึงออก
เอาออกดีๆเลย
ทาง
ยางแบนดิล่ะ
อ่ะแงะเข้าไป
เอาเข้าไป
โอ้คันล้อเลย ล้อยางรั่วเหรอช่าง
ลาไปคั้นเราอ่ะจูให้หยัง
ดูครับ
ออกเมืองปีปี โอ้ยโอ้ย มันสิคั้นล้อ อายุอ่ะ ถึงว่า เอาไม้กวาดมาให้พ่อเลยจุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่กวาดไม่กวาด
เออ
ไม่กวาดไม่กวาด
เออ เออ
รถรอ
สิซอยอยู่โอ้ยละเฮ้ย
ไม่ได้เลย
หาอยู่พูนพุ่นพุ่นมุมพุ่นเลย จอมป่วนจอมป่วนแต่เช้าเลยวันนี้ดูสิเอ้าเอ้า สิขึ้น พี่จุส ทั้งน้ำบ่เห็นบ่น่ะ
เออ
พิงอยู่หันแม่ไม้กวาดแข็งอ่ะเออนั่นแหละ
โยมากันไป
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โว้ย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  โว้ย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  มาดิว่าช่วย
เดี๋ยวเอาวางไว้ข้างนอกนะเอาไว้ให้พ่อ
Shut up.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Shut up.
อะตึงดึงดึงอะตึงดึงดึงเอาไม้กวาดออกไปข้างนอกละเดี๋ยวน้องมันสิเหยียบหัก น้องหิงดื้อน้ำนี่น้องดื้อนี่ น้องดื้อนี่
ดำครับ ดำนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แม่ธันวาเห็นหยัง
ดำไปแล้ว เวลาเราดำมันเอาดำลงมันจะดังอย่างนี้นะครับ
แม่ธันวา แม่ธันวาสวัสดีเลย สวัสดีแม่แม่ FC แล้ว คนสวย ดูคนสวยเขายืนสิ โอ้
ไปไป
เบิ่งทางนั้นก็กวน กวนพ่อไม่เลิก เฮ้ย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  เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย อะซอยกันอยู่อะ ช่วยกันเข็นนะ
อะไรอะไร อะไรอะไรคุณแม่
<laughs>
อะไรคุณแม่
คุณแม่ช่วยเข็น
อะไร คุณแม่คุณแม่ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยคุณแม่จะขึ้นไม่ได้
คุณแม่อยากขึ้นรถ โอ้ย
เหยียบ
คุณแม่นี่
ฮะ จัวมาแล้ว
จูโยไปให้พ่อวะ
จัวมาแล้ว มามา มาเร็วมา
ดีดใส่เจ้าของดอกเว้ย
มาทำไมเก็บมาเก็บมาเก็บมาเนี่ย
ลากไปให้พ่อไว้
เก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บรถอ่ะ รถมารถน่ะรถ รถนู่นรถแกน่ะเก็บมาเออเก็บมา
เออดึงไปให้พ่อไว้หล่ะไป
มา เดี๋ยวมาเอาไปเก็บมา
ไอ้หยัง
เก็บมาเก็บมาเออเก็บมาเก็บมา เอ้ยเก็บมาว่ะ มันจะเก็บจะไปเอาไปทำไม
<laughs>
เนาะ
อ้าว
มาเลย
ทางนี้ก็วุ่นวายกับรถ เอาเอาเอา เอาโอ้ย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 
โอ้ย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  นี่
เอาเอา
เก็บรถมา
โอ้ยน้อง แม่นั่งอีก เบิ้งเบิ้ง เบิ้ง จอมกวน จอมกวน จอมกวนจอมกวน
ไม่ได้ไม่ได้
ไปแล้ว
จะกวดเลยครับ จะกวดใช่ไหมอ่ะกวดเร็วกวดกวดเร็ว เอากวดกวด กวด
พี่จูเห็นหยังคันหล่อ สิคันหล่อ
มาเก็บไป
สิพากันคันหล่อออก
มา การรออยู่ที่อะไรเลยนะ
ถึงแม่ถึงลูกพากันคันหาหมองคัน
เอา
<laughs>
มาเลย ซ่อมหน่อย ตรงนี้ลูกปืนแตกครับไปซ่อมหน่อยเร็ว
พากันคันเอาหล่อออกสัน
แม่ลูกนี่เป็นช่างนะครับตกช่างยนต์มานี่แม่ลูกนี่
<laughs> แม่ธันวาจบช่างยนต์มา
ช่างงัดแงะ
ช่างม้าง สร้างมั่ง
เฮ้ยหนีบมือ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเปิดอารมณ์เสียอุ้ยอุ้ย
ไปครับ
อุ้ย อุ้ยอารมณ์เสียไปละไปอยู่ให้พ่อไว้
มามา
แล้วไปเข็นให้พ่อเลย
มามา มามาเฮ้ย
โอ้ยเพ่แล้ว นั่น
โอ้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยนั่นนั่น เจ็บนะเนี่ยโอ้ ห่วย
<laughs>
วีเร่งเนี่ย
มันสิอยู่เอง
นั่นนั่นอันนี้ก็อีกนี่ โอ้โอ้ รุ่มบ่รุ่มบ่ รุ่มใช่ไหม ไปละไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วไปแล้ว ไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ตัวป่วนแต่เช้าวันนี้เอ้า แลน้ำรถแล้ว
ไป ออกกำลังกายเลย
สำหรับคลิปนี้ขอลาแม่แม่
ออกกำลังกายเลย
FC ทุกคนไปก่อนนะคะ
ออกกำลังกายเลย ออกกำลังกาย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ